เฮ้ยซอมบี้มาอืมไม่เป็นไรฮะ
เออ
ใช้ อาร์ พี จี ใส่มันอืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
มัน ที่ดี ที่
เป็นไง
พูดถึงว่า
ซอมบี้เยอะ ฮะ
เขาต้องมาอย่างนั้นนี่
คน รีบหนีคนดีกว่าฮะ
ซื่อๆนะ
โอ้ยไอไออันนี้ก็โง่ครับ
อ๋อหนูเคยไปคัดเรื่องแต่โตจริงเลยเขาว่าอย่างนี้
โอ้
อยู่ก็บอกว่า กรมที่ดิน
ว่าที่นี่
เขาบอกว่าโฉนดของจริงเขาบอกเอาอันนี้เขาจะเอาของจริงเขาจะเอา โฉนดนี่เขาบอกเอา
อืมเป็นไง
โฉนด
อืม
เขาบอกว่าเขาจะบอกเขาบอกเขา
ออกไปเป็นเรื่องใหม่เลยเขายังบอก
เออเรียกกันไม่เหมือนกัน
เอาไม่ไปเอาตัวไหนที่เขาคัดกันมา
ไม่เอาเราไม่เอาสำเนาเราจะเอาของจริง
เป็นไงกัน
ที่มันตรงนี้ของจริง
กันนั่นล่ะ
พวกเราจะมาฆ่าซอมบี้กันฮะ
ที่ดินข้างหนึ่งเขาบอกเอาเขาบอกเขาบอกเกิดผลผลเขาบอกเอาเขาจะเอาของจริง
มีไหม
บอกเขาสิเลย
อืม มองหันนั่นบ่
เขาจะเสีย
รีบหาถือค้างขึ้นไปก่อนฮะ
เขาก็บ่ได้เรียกร้องหยังในตอนที่จะไปคัดน่ะ
เฮ้ย
โต
ยังมาอีกเหรอมาอีกเหรอมาอีกเหรอ
เขาก็มีบอกมา ว่าที่จังได๋สิได้แบบเก่าเขาก็บอกว่าบ่ได้ดอกแม่เพราะว่ามันมีเจ้าเจ้าบ้าน
ค้างขึ้นฮะค้างขึ้น
อำเภอมีอันนึงแล้วก็เจ้าบ้านมีตัวนึงก็เดี๋ยวมาคัดอะไรสำเนา
เฮ้ย อืม
ก็มันหยังที่เขา
เฮ้ยอืมเป็นไง
อืม แต่ว่าเขาจะมี เออแจ้งความเขาต้องก่อนเขาไปแจ้งความที่แจ้งความร้อยนึง
อืม
เอาใบแจ้งความหรือไปแจ้งความที่ยังตำรวจข้างมูลนี่ล่ะก็เลยไป
แล้วก็มันเยอะขึ้นฮะ
มือที่ลงไปกับเด็กมือสามปีที่แล้ว สามปีหรือสี่ปีนั่นแหละขายเลย
เยอะเมื่อกี้อะไร
มันเป็นเรื่องของมันเลย
มีอะไรเอ้ยผักกูตกเลย
บอกว่า
เอาเอาสำเนาข้างข้างน้ำท่วม
นี่คือเสียงอะไรฮะ
อืม
รีบไปหาคนดีกว่า
ของจริงว่ากันของจริง
อืม
อืม
เราก็บอกว่าคนบอกหน่อยว่าสัก
อืม
ไม่บ่ได้โดนกำยา
เออจริงๆก็แม่นอยู่แต่ว่าพูดถึงว่า อัน
ถ้าขอเสียนั่นเฮ็ดนี่เขาบอกโฉนดของจริงเลยเขา
มันห้านี่เขาบอกนั่นก็คือยังบ่บอกตอนตอน
ไปแล้ว ไปทางนั้นนะ
สักระยะหนึ่งว่าจะเป็นโฉนดจริงก็บ่บอก เขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
จะจะไม่เห็นโฉนด
แต่
ไปตรงนั้นกันมันไกลฮะมันไกลมากผมไม่ไปดีกว่า
จะเตรียมไว้ด้วยอย่างก่อนที่ก่อน บ่ได้เพื่อน แต่ก่อนก็บ่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครเสียงไฟ
แต่ว่าเขาจะบอกไม่ต้องสั่งมิตรมา
เสียงไฟฮะ
ให้เขามาแจกกันได้แต่ว่า
เสียงไฟ
เอกสารมีเขา
สปอนแต่หน้าใจเหรออืม
เก่าเอาเขาบอก
อืม อืมโอ๊ย
คนละแต่ว่าเขาเจ้าอยู่ นิดนิด วุดดันปิดไปปิด
ออกอย่างน้อยที่บน
อืม
โทรศัพท์เออไปปิดพัดลมให้แม่ลูก
น้ำตัวบนออกมา
รีบขึ้นฮะรีบขึ้น
ต้องไปออก
อืมเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงอืม
ตารางออกแปดเก้า
เสียงไฟ
ต้นออกหาที่สี่
แปดเก้ามันก็บอกเจ็ดเก้า
โอ๊ย
ไอ้ตังสี่เจ็ด
เฮ้ย
ซื้อเจ็ดเก้ากันบ่
ช่วย
โอ้ซื้อเจ็ดเก้าลอตเตอรี่
เอาเพื่อนช่วยหน่อย เฮ้ยไอทีวีแมนเกอืม อืม อืม
เจ็ดเก้าก็หก
เป็นสี่
แปดเก้าก็หกอัน
เฮ้ยมามาอีกฮะมาอีก
ดักหน้าดักหลัง
โทรศัพท์ไป
อืม อืม
โทรศัพท์ไป
เป็นไง ไอฉันไม่ยกไงอืมอืมเป็นไงอืม
ไม่ได้เดี๋ยวเตือนอะไรมันก่อนตรงนี้ไปก่อนเรื่องของมัน
มัน
ลากเพื่อมันถึงมัน
โอ้เพื่อนหายไปไหนแล้วเพื่อนเซฟใช่ไหม
มันมันคือหลักการ
เพื่อนหายไปไหนแล้ว เสียง เสียงยิงอะไรไม่รู้ฮะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ฝั่งนั้น
อืม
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 เฮ้ยอืม นั่นหมาเอานั่นน่ะ
มันคือสิ่งมันคือเสียสิ่งมันเลยว่ามันเหลือ
เอาหายแล้ว
เรื่องมันคือจะว่าเป็นยังคือว่า
มันเพื่อน
ตัวเรื่องเลย
ที่เรียกเสียงกันขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้พวกซอมบี้โง่ๆนี้
เล่นเกมอะไร
นี่เกมไก่ครับพ่อ
ชื่อว่าเกมอะไร
ชิคเก้นกันอ่ะ อืมเป็นไงเป็นไงโอ้ เยอะเกินเอาเพื่อนตายไปละไม่เป็นไร
อืมตามหลักตามหลักบอก ดูแลลูกบ้านตัวก่อนสิได้เงินมา กินตัวเอาของกินเด้อนั่นโน่นนี่เดี๋ยวมันแยกเด้อ
มีอะไรไหม ไม่มีเหรออุ้ยมีมันยังมามันยังมาอยู่ รีบมาเลย อืมดิอืม
อืม
ถ้าตายฮะมันระเบิดเลย โอ้มัน เอ้าเพื่อนตาย เมื่อกี้ผมยิงเพื่อนหรือเปล่ายังไม่รู้ฮะ โทษเพื่อน อุ้ย รถระเบิดแล้ว อุ้ยตายไปอืม ไอ้นั่นเป็นอะไร ไม่ต้องมากัดฮะไม่ต้องมาหลอกเวง อืม เอง
ก็จะมา
ไอ้นี่เป็นอะไรวะ
เอาไปไหนยังไม่รู้
เอาเฮ้ยรถ จะขี่รถเอาเผยยิงไปละช่างมันฮะรถพังก็ช่าง
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มไปกินดีอยู่บอก ต้มอยู่บอกข้าวต้มไปบอก
มันถูกบอกจับ
แต่บัดนี้ตอนมันสุกเลย
ไปยากอีก แม่ม
มันต้มมัน
ยังมีซอมบี้อยู่
ไป
แล้วมันหายไปไหนวะ
สุก
โอ้ได้
ว่าต้มกินอะไร
มันมันแก
อู้มึงโหดไปละ
ที่ว่ามันแก่
มันอาจจะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
มันบุก
แล้วมันแก่ให้แม่กิน
ไปแล้วฮะ
ที่จะให้ยายสอนกิน
อ๋อเพื่อนเป็นเงาเหรอ
มัน มันเราสุก
ใช่ฮะเพื่อนก็ใช้หมดหลอด
มันเป็นยังไงเก็บ
เออ
เป็นคน
กูใช้หมดเหมือนกันเลยอืม
ต้ม
เขากับมาแล้วเนาะ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าจะกินก็ต้มมันจะกิน
เรียกเพื่อนก่อนฮะ
เนาะ
อืม ตีเงาเหรอทำไมตีเงาทำไมตีเงาทำไม
สี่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 เขาออกหาสี่สี่สี่ยาเลย สี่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 
อืม
เจ้า
อืม
มันเรียกว่า
เฮ้ยมา มากวนอืม
เขาเขาเรียนเรียนกันแบบ
ไงเป็นไง
ติดใจนะเดี๋ยวติดฟังเสียงเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้ามันมีเสียงสะท้อนตรงนี้
แม่ดี โอเคเพื่อนยังรอดฮะ
มันออกไปกัน เอาอยู่เรียก
ไปช่วยของนั้นก่อนดีกว่าฮะ
มัน มันมีสี่สี่แต่มัน มันมีเสียงขึ้นโดยที่ว่า เขาไม่ได้ตั้งใจนะมันเสียง
มาเลยเพื่อน เฮ้ยอืม
เจ็ดแปดเก้า
อืม
เอาอีหลี
มาดิมาดิมาดิ มาดิโอ๊ะต้องมาลุมผม มานะเป็นไงเป็นไงอืม
ที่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 
แต่ในเกมซันเซอร์โลกหัวไปไง
ที่ ที่ที่
อืม อืม อืม
อืม
เอาสูหมดยัง
ที่ที่เป็น
ไม่ยังไม่หมดฮะ
หน้าตา
เราว่าจังได
พอการหมอมันในโลกเลย
อืม อืม
สื่อบ่
ช่วยเพื่อนอืม
แต่ว่ามันเลยออกเรื่อง
เอาเว้ย เกิดอะไรขึ้นฮะ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเบิด มาหมด โอ้ สเป่งฮะ สต็อปก่อน เอาล่ะนะฮะ
สิเสีย
ซึ่งวันนี้อยู่ในแมปหนึ่งกัน โอเคใช่เหมือนเดิมนี่ไง แบบล่าปีศาจทีนี้
นี่
อุ้ย
อืม
วิญญาณผีไฟฟ้า
ไอ้คนไอ้คนที่บัตรเราที่เด็กจัก
อืมเป็นไงเป็นไง
เรียนอยู่
อืมเป็นไง เป็นไงอืมเป็นไง
เป็น
อืม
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 เออคือวัดว่าง
เจ็บ
ที่วัดว่างที่เขา
เออ
เป็นหนึ่งที่เรียนแบบนี้
เป็น เป็นไง เป็นไงโอ้ ได้เก็บอะไรนี่นี่ ไม่ได้ไปเก็บนะฮะไอพวกโซโครกไว้ตรงนี้
มันคือบ่
มันใกล้กวนเวลามันเป็นหัว
เห็นไหม อืมไม่ต้องสนใจยิงละ
มันบ่มีสิทธิ์กูมีเสียค่ารายเดือนเลย เดี๋ยวว่าจะโทรไปหาแม่แขกเขาโทรมามาให้อยู่
กล่องกระสุนกล่องกระสุนดิ เอาเฮ้ยเก็บไม่ออก กล่องอะไรวะนั่นน่ะ ไม่ได้ อืม ไม่เจ็บฮะ แบบ เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ